น้องเอิร์ธเฮ็ดหยังน้อ เฮ็ดหยังน้อ ฮะ น้องเอิร์ธเฮ็ดหยัง สวัสดีครับผมกันแล้ว สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่กันแล้ว สวัสดีครับผม เร็วๆ เร็วๆ ฮะ สวัสดีครับก่อน อันจะไหนลูก เฮ็ดหยัง จะเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ฮะ จะดึงขามาเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ดึงขามาเฮ็ดอีหยัง น้องเอิร์ธ สวัสดีครับผมกันแล้ว สวัสดีครับผม เร็ว สวัสดีครับผม เร็วๆ เร็วๆ สวัสดีครับ เล่นคนเดียวครับ น้องเอิร์ธเล่นคนเดียว น้องเอิร์ธครับ น้องเอิร์ธเฮ็ดหยังน้อ เฮ็ดหยังน้อ น้องเอิร์ธเฮ็ดหยังน้อ หืม เอิร์ธครับ น้องเอิร์ธครับ เล่นผู้เดียวบ่ลูก หืม น้องเอิร์ธเล่นผู้เดียวบ่ หืม เนี่ย นมก็บ่กิน เล่นคนเดียว เนี่ย เฮ็ดหยังเนาะบาดเนี่ย เล่นคนเดียว น้องเอิร์ธเล่นคนเดียว ง่ายแน่ครับ ช่วงนี้ง่ายจักหน่อย เพิ่นก็จะบ่ค่อยไห้ครับ จะเล่นคนเดียวแบบนี้ นอกจากจะหิวนมหรือว่าอยากนอน ค่อยจะแอ่วอยู่หน่อยหนึ่ง ถ้าบ่หิวนมบ่อยากนอนก็จะเล่นอยู่ผู้เดียวแบบนี้ อยู่นำพ่อนำแม่ ขอแค่ว่าพ่อแม่หรือว่าเอื้อยนั่งอยู่ข้างๆ มีคนนั่งอยู่ข้างๆ เพิ่นก็จะเล่นนำเพิ่นอยู่จั่งซี้แหละครับ ตื่นขึ้นมาตี 3 ตี 4 ก็คือกันครับพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็เล่นอยู่แบบนี้แหละเบิดคืน นี่บ่ไห้ล่ะครับ แต่ก่อนนี่ โอ้ ไห้อย่างเดียวเลยแต่ก่อนนี่ แม่นบ่ลูก น้องเอิร์ธไห้อย่างเดียวเลยแต่ก่อนนี่ เฮ็ดหยังอมนิ้วบาดเนี่ย ว้าย อมนิ้ว เพิ่นน่ะ สาวหน้าสาวหลังครับพี่น้อง แข็งแรงหลาย ช่วงนี้ 6 เดือนแล้วครับ 6 เดือนแล้ว น้องเอิร์ธไม่ร้องไห้มา 3 เดือนแล้วครับนะ น้องเอิร์ธหยุดร้องไห้แล้ว น้องเอิร์ธฮู้จักความแล้วครับ นี่ บ่ไห้แล้ว น้องเอิร์ธบ่ไห้แล้ว แม่นบ่ลูก นะครับ เล่นผู้เดียวแบบนี้ก็ไคแน่อยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องมีผู้อยู่นำตลอดครับ ช่วงนี้เพิ่นง่วมแล้ว อันตราย ลางเทื่อก็จะดึงผ้าดึงหยังมาปิดดังเจ้าของ ต้องอยู่นำตลอด นะครับ กำลังดื้อกำลังอยากเล่นอยากจับนั่นบายนี่ก็เอาเข้าปากแล้วครับได้หยังก็จับเข้าปากเบิด นี่ ครับ บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบายนี่ครับ <laughs>